ออปชันนะครับของตัว Xpander Cross นะครับที่ติดตั้งเข้ามาใหม่ ราคาต่างจากตัว Xpander GT เนี่ย สี่หมื่น บาท ได้ออปชันอะไรเข้ามาเสริมบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะเกี่ยวกับตัว Xpander นะครับทั้ง สอง รุ่น ทั้งที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ รุ่นนี้กับตัวที่เปิดตัวมานานแล้วที่วางขายมาในตลาดเนี่ยประมาณปีถึง สอง ปีแล้ว ที่เป็นรุ่น Xpander ตัวธรรมดานะครับ ในรุ่น GT คือตัวท็อป แล้วก็ Xpander Cross นะครับที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่กี่เดือน มาเปรียบเทียบความแตกต่างในแต่ละรุ่นนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ว่าเออออปชันอันนี้มีในรุ่นไหน ในรุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับมาดูจุดแรกก่อน มาดูจุดแรกในรุ่น Xpander ธรรมดาก่อนนะครับ Xpander ธรรมดาเขาเรียกการออกแบบด้านหน้านะครับ เป็น Dynamic Shield Design ก็คือจะเป็นรูปแบบเดิม มันจะมีความเว้าเกี่ยวกับตัวเขาเรียกกระจังหน้านะครับ ที่รับแรงกระแทกด้านหน้าเนี่ยโค้งเข้าไปเยอะกว่าพูดง่ายๆอ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บรูปแบบการออกแบบเนี่ยก็จะแตกต่างกับรุ่นตัว Xpander Cross มาดูด้านหน้าของ Xpander Cross นะครับสิ่งที่แตกต่างขึ้นมาชัดเจนคือตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยให้มาเป็นโครเมียมรมดำนะครับ แล้วก็ออกแบบใหม่เป็น Advanced Dynamic Shield Design นะครับ แตกต่างกันในการออกแบบนะครับ แล้วก็การทำงานของเขาก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ตัวออปชันนะครับของตัว Xpander Cross นะครับที่ติดตั้งเข้ามาใหม่ ราคาต่างจากตัว Xpander GT เนี่ย สี่หมื่น บาท ได้ออปชันอะไรเข้ามาเสริมบ้างนะครับ อย่างแรกอย่างที่เห็นนะครับคือไฟหน้า Crystal Light แอล อี ดี มีติดตั้งทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ในรุ่นตัว Xpander GT ก็มีเหมือนกัน แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือเดี๋ยวซูมเข้ามาดูตัวนี้นะครับ คือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ทั้งไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะ เวลาการทำงานของไฟ ไฟหน้า แอล อี ดี เนี่ยข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเลยให้ให้ความสว่างได้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ประหยัดไฟคือกินไฟน้อยพูดง่ายๆ ก็ ยิ่งกินไฟน้อยอายุการใช้งานมันก็จะยาวนานขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วไฟตัดหมอกก็จะเปลี่ยนเป็นตัว แอล อี ดี มาให้นะครับ แอล อี ดี เป็นแบบเต็มระบบนะครับทั้งไฟไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกส่วนไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดไส้ธรรมดานะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเป็นรูปแบบเดิมไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับอีกอย่างหนึ่งคือกระจังหน้าเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นโครเมียมรมดำนะโครเมียมรมดำติดตั้งมาให้ในรุ่น Xpander Cross นะครับมีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวซูมมาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับตัวด้านข้างฝั่งนี้นะมีซุ้มล้อเสริมเข้ามานะครับตัวรถนะครับสูงขึ้น ยี่สิบมิลลิเมตรก็คือสองเซนด้วยกันเกิดจากหนึ่งเลยล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด ใหญ่ขึ้นตัวเดิมขอบ สิบหก นะครับใหญ่ขึ้นแล้วสองเลยเซ็ตกระบอกโช้คใหม่ตัวสูบใหม่นะครับมันก็จะแข็งขึ้นกระด้างขึ้นนิดนึงนะครับให้สอดคล้องกับตัว Xpander Cross ที่ทำงานในทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับเวลาออกต่างจังหวัดก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับตัว rack หลังคานะครับเป็นสีเงินนะสีเงินสีตัวรถสีไหนก็ตามนะครับตัว rack หลังคาก็เป็นสีเงินแบบนั้นไม่ได้เปลี่ยนสีสีตามตัวรถนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์นะสติกเกอร์เป็น test drive ปกตินะครับไม่ได้มีติดตั้งจากตัวศูนย์แถมให้ลูกค้าหรือว่าใครจะติดตั้งเพิ่มก็ได้เราไม่ว่ากันนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับออปชั่นเสริมจากตัวโชว์รูมเราคือ กล้องมองภาพรอบคันนะครับติดตั้งให้ทั้งหมดสี่ตัวนะเป็นออปชั่นเสริมนะครับเป็นที่แรกๆในประเทศแหละที่ทำได้นะครับกล้องมองภาพรอบคันเดี๋ยวเราจะไปดูออปชั่นภายในกันอีกทีนะครับแล้วก็เบื้องต้นนะ ตัวออปชั่นทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราจะมาดูว่าความแตกต่างเนี่ยเกิดจากราคาที่เปลี่ยนไปแล้วก็ออปชั่นที่เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะครับห่างกัน สี่หมื่น รุ่นไหนคุ้มกว่ากันเราต้องบอกอย่างนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาดูรุ่นตัว Xpander ธรรมดานะครับเป็น ด้านหน้านะครับเป็น Dynamic Shield Design นะครับเวลาเปิดไปไฟหน้านะ เปิดไฟหน้ามันก็ เป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับสีส้มไม่ได้เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนตัว Xpander Cross นะครับแต่มี Crystal Light แอล อี ดี เหมือนกันนะครับก็ให้ความหรูหรานะครับในกรณีออกต่างจังหวัดตอนกลางคืนก็จะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบฮาโลเจนธรรมดาไฟสีส้มนะไม่ได้เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนตัว Xpander Cross สิ่งที่ต่างกันด้านหน้านะครับสรุปนะครับด้านหน้าหนึ่งเลยไฟ แอล อี ดี กระจังหน้าใหม่การออกแบบตัวกันชนหน้าใหม่นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวไฟหน้า แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เสริมเข้ามานะครับก็ให้ความสปอร์ตแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบภายในและภายนอกของตัว Xpander Cross กับ Xpander GT ในรุ่นธรรมดาที่เปิดตัวมาก่อนแล้วสองปีนะครับราคาต่างกัน สี่หมื่น คุ้มกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเดี๋ยวเริ่มจากตัว Xpander Cross ก่อนนะครับ Xpander Cross นะครับภายในอย่างแรกเลยที่เห็นคือ ตัว เขาเรียก Interior นะครับภายใน ให้มาคือภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับให้เป็นสีน้ำตาลมานะครับ two-tone น้ำตาลดำเบาะหนัง เกรดโรงงานนะครับ เวลาสตาร์ทเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะครับแล้วก็เบาะยังปรับเป็น manual นะครับ ตัวเรือนไมล์ก็จะเป็นตัว สาม ดี ดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับที่มีรายละเอียด detail ข้างในออกมานะครับก็จะดูสวยงามและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับพอมาดูตัว option ที่พวงมาลัยก่อนนะครับ option เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้วิธีการทำงานเวลาการทำงานของเขาเนี่ยอย่างแรกนะครับ รูปแบบการทำงานของเขา step แรกเปิดระบบนะครับ cruise control คือระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยนะเปิดระบบนะครับแล้วก็กดล็อกความเร็วความเร็วสูงกว่าสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปสามารถล็อกได้นะครับแล้วก็ ความเร็ว limit ตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบได้แล้วแต่การทำงานแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยล็อกหรอกครับความเร็วสูงๆส่วนใหญ่ก็ขับสบายๆออกต่างจังหวัดก็จะให้ความสะดวกสบายลดการไม่ล้าในการขับขี่หลังจากที่เราล็อกแล้วนะครับหลังจากที่เราล็อกแล้วเราก็เอาเท้าจากคันเร่งได้เลยแล้วก็บังคับแค่พวงมาลัยหมุนตามไปแค่บังคับทิศทางของตัวรถหลังจากนั้นนะครับระบบจะตัดด้วยสามกรณีด้วยกันกรณีแรกคือเหยียบเบรกนะครับกรณีที่สองคือกด cancel กรณีที่สามคือปิดระบบไปเลยสามกรณีนะครับที่ระบบตัดไปเองอัตโนมัติอีก ฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ให้มาในตัว Xpander Cross แล้วก็ Xpander GT นะครับคือหนึ่งเลย control ที่พวงมาลัยควบคุม Infotainment ทั้งหมดนะครับสั่งการด้วยเสียงนะครับรับรับสายวางสายนะครับรับสายวางสายนะเปลี่ยนโหมดการทำงานนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม บี ที Bluetooth ทำงานได้ทั้งหมดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็เพลงถัดไปขึ้นถัดไปเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ทั้งหมดพวงมาลัยเป็นแบบ piano black piano black คือพูดง่ายๆความดำเงาของตัวพวงมาลัยให้ความสปอร์ตของตัวรถ ด้วยนะครับทั้ง interior นะฮะก็สวยงามพูดง่ายๆสวยงามมาพร้อมกับเกียร์เหมือนกันนะครับเกียร์รูปแบบเดียวกันคือเกียร์สี่ speed หก ตำแหน่งนะครับพร้อม overdrive ก็คือตัว kick boost เกี่ยวกับตัวเร่งแซงขึ้นเขาลงเขามีให้ตัว low ตัว D ดี สอง อะไรพวกนี้มีให้ครบอยู่แล้วแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับตัว เขาเรียกเบรกมือก้านใหญ่ยังคงเหมือนเดิมในทุกรุ่นนะครับแต่สิ่งที่ต่างเดี๋ยวผมให้ดูคอนโซลนิดนึงตัวนี้นะครับคอนโซล ต่างขึ้นมาคือเป็น interior สีน้ำตาลดำนะครับดำตัดน้ำตาลนะครับอ่าคือพูดง่ายมีสองสีสองสีนะครับ two-tone ก็จะให้ความดูหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเบาะก็เหมือนกันนะตัวเบาะก็จะให้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันอ่าน้ำตาลตัดดำเหมือนกันขอบดำอะไรพวกนี้ระบบ traction control มีอยู่แล้วนะครับมีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งคือไฟท้ายมีเหมือนกันนะแต่อยากให้ดูด้านท้ายอ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับว่าออปชั่นตัวด้านท้ายเนี่ยให้ความสวยงามขนาดไหนนะครับ อ่ามาดูด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี เต็มระบบนะให้ความสปอร์ตนะครับดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นรูปแบบ ใหม่ที่ให้ความสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ มีแผ่นสะท้อนแสงที่กันชนท้ายเลยนะครับ ตัวเดิมก็มีแหละแต่ไม่ได้ดูสปอร์ตขนาดนี้นะครับ ก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ซุ้มล้อด้านหลังให้ความสปอร์ตนะครับ รับกับตัวซุ้มล้อด้านหน้ากับแผงประตูข้างนะครับ ติดตั้งให้ทุกรุ่นในรุ่น Xpander Cross รุ่น Xpander ธรรมดาไม่ได้ติดตั้งให้นะครับ หน้าหลังขนาดยางเท่ากันนะครับ ขนาดยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ติดตั้งให้เหมือนกันทุกรุ่นในรุ่น Xpander Cross ส่วนรุ่น จี ที นะครับ Xpander GT ติดตั้งแค่ขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ก็ให้ความนุ่มนวลในแต่ละแบบที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู Xpander ตัวธรรมดานะครับนะครับ รุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ Xpander Cross ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ อันนี้เปิดตัวมาแล้วนะครับ อย่างน้อยมี สอง ปี ปี สอง ปีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูภายนอกก่อน อย่างที่บอกเราพูดถึงด้านหน้าไปแล้ว เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กนะ เดี๋ยวซูมมาที่ ขนาดยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ ก็จะให้ความนุ่มนวลไม่ได้เต็มซุ้มเหมือนตัว Xpander Cross นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ลายข้างนะครับ เป็นตัว test drive เท่านั้นนะตัว test drive เราก็จะติดตั้งมา ส่วนลูกค้าคนไหนอยากได้ไปติดตั้งสวยๆก็ได้เหมือนกันนะครับ กุญแจเป็นแบบ เค โอ เอส ปุ่ม Start เหมือนกันนะครับ วิธีการทำงานภายใน เดี๋ยวชมภายในตรงนี้ก่อนนะครับ ภายในนะครับเป็นภายในดำล้วนไม่มีตัดขอบตัวสีน้ำตาลเหมือนตัว Xpander Cross นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในนะ เวลา start นะครับรูปแบบเดียวกันเลย เวลา start เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม start กุญแจอยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้ ที่อยู่ในตัวรัศมีของตัวเซ็นเซอร์ของตัวปุ่ม start กุญแจ เค โอ เอส เนี่ย จับได้นะครับ ก็จะทำงานได้เหมือนกันพูดง่ายๆสตาร์ทได้แหละ แล้วก็หลังจากแล้วหน้าจอเป็นแบบเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ารูปแบบการทำงานอะไรที่มากขึ้น ก็เหมือนกันไม่ได้ต่างอะไรกันมาก พวงมาลัย piano black นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้เหมือนกัน ระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยนะครับ เหมือนกันนะ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย แล้วก็ตัวหน้าจอเหมือนกันนะครับ ถ้าในรุ่น Standard นะครับ อย่างรุ่นตัว Xpander Cross ที่เราติดตั้งคือจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ พร้อม ต่อ Wi-Fi ได้ พร้อมรองรับกล้องมองภาพรอบคันนะครับ วิธีการทำงานก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ในรุ่น Xpander Cross แล้วก็มาดู จี ที นะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าภายในเป็นสีดำต่างกัน สี่หมื่น ต่างอะไรกันบ้างหนึ่งเลย ภายในที่ต่างคือภายในเป็นสีดำนะครับ หน้าจอเหมือนกันไม่ได้มีอะไรต่างนะครับ ภายในมีแค่สีดำกับสีน้ำตาลตัดดำแค่นั้นในรุ่น Xpander Cross ต่างกัน สี่หมื่น ภายใน แต่สิ่งที่ได้มาเพิ่มในรุ่นนี้นะครับคือความนุ่มนวลของรูปแบบรถไม่ได้เซ็ตตัวโช้คให้มันแข็ง ไม่ได้มีตัวล้อยางที่มันใหญ่ขึ้น ความกระด้างก็จะน้อยลงในรุ่นตัว Xpander GT นะครับแต่แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วก็รูปแบบการทำงานของลูกค้าแต่ละคนนะครับว่าใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น ราคาต่างกัน สี่หมื่น บาทนะ ราคาต่างกัน สี่หมื่น บาท ในรุ่น G Xpander GT ราคาอยู่ที่ แปดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สีขาวเพิ่ม หมื่นหนึ่ง นะครับผม แล้วก็รุ่น Xpander Cross นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีขาวเพิ่มอีก หมื่นหนึ่ง เช่นกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังเป็นแบบ manual เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ วิธีการใช้งานของเขา ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรต่างกันนะครับ แบบการทำงานของเขาก็ ต้องใช้ในรูปแบบที่ออกต่างจังหวัดขนของก็ลดการเขาเรียกลดการกระแทกของตัวสีรถกับตัวรถนะครับ การทำงานก็จะต่างกันออก ไปแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะพามาดูคือตัวรถนะครับ ตัวกันชนท้ายต่างไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งคือซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อด้านข้างของตัว Xpander ธรรมดาเนี่ยไม่ได้มีตัวซุ้มล้อนะ ก็เรียบๆกับตัวรถมาเลย ไม่ได้มีตัวซุ้มล้อเพื่อการกระแทกเหมือนตัว Xpander Cross พูดง่ายๆออปชันหลาย ๆ อย่างก็ Xpander Cross ก็ให้มาพอสมควรทั้ง accessory ภายนอกนะครับ แล้วก็การตกแต่งภายใน แล้วแต่รูปแบบการใช้งานของลูกค้าแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปตัวออปชันทั้งหมดนะครับของตัว Xpander Cross กับตัว Xpander GT นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ราคาต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่น บาท อันไหนคุ้มกว่ากัน เดี๋ยวสรุปก่อนแต่ละรุ่นนะครับ อย่างแรกนะครับตัว Xpander Cross นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ออปชันที่เสริมเข้ามาก็จะเป็นกันชนหน้านะครับ กันชนหน้ากระจังหน้าที่ออกแบบใหม่เป็น Advanced Dynamic Shield และไม่ได้เป็น Dynamic Shield Design แบบเดิมแล้วนะครับ มาพร้อมกับ rack ราวหลังคาติดตั้งจากโรงงานนะครับ เป็นสีเงิน นะครับ ทุกสีตัวรถก็จะเป็นสีเงินนะครับ rack หลังคา พร้อมกับตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อที่เพิ่มเข้ามาพร้อมกับกาบข้างประตูนะครับ กันชนท้ายที่เปลี่ยนไปที่แล้วก็ภายในเป็นสี two-tone นะครับ สีน้ำตาลบวกดำนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นธรรมดาอ่ารุ่น Xpander Xpander GT นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สีขาวบวกอีกหมื่นหนึ่งนะ สิ่งที่แตกต่างจากตัว Xpander Cross อย่างแรกนะครับ คือกระจังหน้า กระจังหน้าบวกกับตัวกันชนหน้าออกแบบในรูปแบบที่เป็น Dynamic Shield Design ก็คือในรูปแบบเดิมที่ออกเปิดตัว Xpander ในรุ่นแรกนะครับ เมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ ก็ให้ความหรูหราเหมือนกันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาคือแล้วแต่รูปแบบการใช้งานนะครับ ด้านข้างก็ไม่ได้มีกาบข้างล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ ส่วน Xpander Cross ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต่างอย่างที่บอกไป อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าแต่ละคนนะว่าการทำงานการใช้งานของลูกค้าแต่ละคนต่างกันออกไป ราคาต่างกัน สี่หมื่น บาท บางคนใช้ในต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็บางคนใช้ในเมืองเป็นหลักอะไรครับ เราก็แนะนำว่าเลือกให้ตรงกับไลฟ์สไตล์แล้วแต่ความชอบ บางคนออกต่างจังหวัดบ้างขับในเมืองบ้างนะครับ เราก็ยังคงแนะนำว่าเออใช้ดีกว่าดีกว่า เราเลือกไปแล้วเราไม่ได้ใช้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้คุ้มค่าอะไรประมาณนี้แคมเปญโปรโมชั่นนะครับตอนนี้มีต่างกันออกไปนะครับตัว Xpander Cross ก็จะมีอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับแคมเปญโปรโมชั่นอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวกล้องมองภาพรอบคันพร้อมกับจอ Android นะครับฝาท้ายไฟฟ้าติดตั้งให้ทั้งสองรุ่นนะครับในกรณีที่ไม่ได้รับส่วนลดในบางส่วนนะครับใครสนใจก็ inbox นะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับตัวแคมเปญนะครับออปชันทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมานะครับเป็นออปชันคร่าวๆนะเราไม่ได้เจาะรายละเอียดบางออปชันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่เราจะมาเจาะให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะมาเปรียบเทียบบางจุดว่าเฮ้ยบางคนยังไม่ได้รู้เลยว่าออปชันแบบไหนคุ้มกับเราออปชันแบบไหนเข้ากับตัวเรามากที่สุดนะครับแล้วก็ตัวเราเนี่ยชอบในออปชันแบบไหนบ้างและอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงคือ โชว์รูมนะครับบางคนยังไม่รู้จักโชว์รูมนะครับดูไปหลายคลิปแล้วโชว์รูมเราอยู่ไหนโชว์รูมเราอยู่เส้นบางนาตราดนะครับกมสี่สิบสามนะครับขาเข้ากรุงเทพและฝั่งมาจากกรุงเทพนะครับลงบูรพาวิถีมานะตรงข้าม เจ เทค นะครับอยู่กับติดกับศูนย์นิสสันนะครับใครที่สนใจคอมเมนต์ไว้ก็ได้ทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้เดี๋ยวเราจะติดต่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมท่านไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ท้ายสุดนี้นะครับเราก็อยากจะสรุปนะครับ ออปชันทั้งหมดไม่ได้มีใครเป็นมาตรฐานไม่ได้มีใครเอามาเปรียบเทียบให้ชัดเจนนะครับเราก็อยากจะมาบอกว่าใครคุ้มในรูปแบบไหนบางคนใช้ในรูปแบบที่ต่างกันออกไปอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนนะครับว่าใช้ในรูปแบบไหนมากกว่ากันก็แนะนำให้เราแนะนำได้ inbox เข้ามาแล้วก็เราแนะนำได้ในทั้งแคมเปญแล้วก็ตัวเกี่ยวกับตัวรถนะครับว่าใช้ในรูปแบบไหนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็รบกวนฝากไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อๆไปนะครับทั้งการรีวิวใช้ออปชันต่างๆใช้จริงนะครับออปชันนั้นออปชันนี้อีกทีนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม